โอ้ เป็ดแล่นออกจากป่าจากคลองแซวๆเลยพี่น้อง โอ้โห หาหล่อเบิ่งไข่มันได้กันนะพี่น้องเอ้ย เป็ดมีแต่อ้วนเลยครับ มื้อวานก่อนเก็บไปได้ 5-6 หน่วยครับผม ได้ไปทอดอยู่ ยายเพิ่นปล่อยเรา บางโตมันก็ไข่ในคอก เห็นได้จ่มว่าไข่มันหายครับผม บ่เห็นไข่ สงสัยออกมาไข่ในป่าในดงมั้งครับพี่น้อง ตัวนี้เรากันยังไว้เนาะ กันเป็ดลอยไปบ่ พูนครับพี่น้อง ขึ้นไปแล้ว ย่างมาถ้าเปลี่ยนมันลอยไปพู้นครับพี่น้องเบิ่ง ขึ้นไปหาวางไข่อยู่เนาะ ขึ้นไปแล้วครับผม ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว โอ้ ในคอกบ่อยากสิไข่นะ หมูสู ย่างรอเบิ่งแล้วครับพี่น้อง ก่อนย่างรอเบิ่งเอา ถ่ายรอบบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาทักทายกันครับผม อากาศธรรมชาติครับผม สระหมาในตำนานครับผม สระคอกเป็ดครับผม บ่าวลี่ได้กล่าวไว้เพิ่นว่าครับผม ครับ ทักทายกันนะพี่น้อง ครับผม พี่น้องทักทายกันกับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผม เจ้าของสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับพี่น้องครับผม อยู่ให้มีความสุข ต้องรู้จักอดทนครับพี่น้อง อดทน กว่าอยู่กับธรรมชาติเนาะครับเนาะ มีความสุขครับผม เบิ่งสะพายกระเป๋าเป้ปานสิไปออกรบครับผม มีแต่อุปกรณ์หาอยู่หากินครับพี่น้อง กระเป๋าบ่วง กระเป๋าหยังแน่ครับผม ไป เข้าไปหาไข่ครับผม พ่อได้เอาให้ยายแน่ เดี๋ยวไปแบ่งเก็บไปกินแน่ พ่อได้บ่บุ ได้พ่อหน่วยสองหน่วยบ่บุครับผม นำฮอยมาเลยครับผม อ้าว ครับผม เจอพี่น้องนี่ ฮอยมันหมอบ ขึ้นมาหมอบตัวนี้ โอ้ นี่ฮอยมัน ดุดขนูเนาะ หมูสูเนาะ พุ่นครับผม สองหน่วย หมานหมานครับพี่น้อง ไข่สะอาดกว่าในคอกเนาะ ในคอกติดขี้เป็ดครับ แต่ว่าเสียงเดียวครับผม โอ้ นั่น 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 พี่น้อง นั่น คือไข่เลียราดไปนะพี่น้อง เห็นนี่เหรอ หน่วยหนึ่งพี่น้อง พอดีได้ถุงเข่าไม่ออกมาพอดีเลยครับผม นี่ครับนี่ อันนี้โอ้ยนี่ห้อยมันขึ้นมาครับผมนี่ ห้อยมันบืนขึ้นมาครับ ปุ๊บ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  หน่วยหนึ่ง โอ้สามหน่วยนี่ก็ถอดอิ่มเขาเมดขั้วเลยครับพี่น้องเอ้ย สามแล้ว สุขใดเราจะเท่าอยู่บ้านนาครับผม สุขหลายๆครับโอ้โห ไม่ต้องไปซีเรียสอีหยังครับพี่น้องเอ้ย เสียงเดียวครับผม บ่มีเงินใส่บื้อตื้อแนวกินครับผมนี่ห้อยมันขึ้นมาครับผมห้อยเป็ด ขึ้นมาหาวางไข่มันบ่ได้มาหากินเลย นี่ครับผมนี่ โอ้โห อ้าวพี่น้องเห็นป่ะครับพูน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  นี่พี่น้อง โอ้โห เจอแล้วพี่น้องเห็นป่ะ กองเอ็ดเปียดเลย เห็นล่ะ เห็นป่ะท่านพี่น้อง ไอ้แว่นผมโอ้ยแว่นผมตก โอ้ยดีมันตกสระใส่ มันขึ้นมาครับ หนึ่งสอง สี่ฟองตัวนี้พี่น้อง อึ๊บ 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 ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ธรรมชาติแต่งเติมขึ้นมาครับพี่น้องเอ้ยแต่งเติมขึ้นมาธรรมชาติครับผมไข่โอ้ยเบิ่งครับพี่น้องไหลซ้ำนี้แล้ว จากหน่วยแล้วนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 8หน่วยครับผม มันพี่น้องมันมาตรฐานนะครับผม แนมหาเบิ่ง หาถั่วบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ได้หาถั่ว หาไข่ครับผม ปุ่นมันก็สิขึ้นไปทางปุ่นนี่เลยนะเพราะว่า ดีนะครับเนาะ คันเป็ดร้ายเกินไปกับน้ำเขียวครับผมเป็นน้ำเขียวมรกตครับ โอ้ยอย่าบอกว่าเก็บไปเก็บมาได้พอแพง เสียอย่างเดียวทั้งหนูทั้งอีกาแหละครับผม เนาะพี่น้องเนาะ หาเก็บไข่บนบกเทิงข้างฝั่งครับผม ปูดมันแลน ตื่นคนครับ โอ้มีแต่ไม้พยุงเลยครับผม อนาคตภายภาคหน้าครับผม ถ้าเจ้าของมาตายนี่อาจจะได้ขายให้เขาอยู่ครับ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มวนแห่งอีหาเก็บไข่ อยู่ข้างคูสระครับผม ข้างสระ ข้างหนองน้ำ <coughs> เดี๋ยวครับผมเดินตามรอยพ่อครับผม อยู่แบบพอเพียง คแมน บ่ยางเก็บนี่ผมว่าเซ็ตแท้ๆครับผมเซ็ตหนูกับเซ็ตแมว ทางฝุ่นหกมันมีปะเนาะทางพี่ มือห้อยมันแล่นขึ้นมาอย่างไรครับพี่น้อง ก็สิไปทัวร์ โอ้โห โอ้โหพี่น้องนี่ เวิ้งหนึ่งครับผมหาหน่วยเลยไปนี่ เห็นไหมเห็นไหมพี่น้อง ห้าลูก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  โอ้ยห้อยมันขึ้นมาเนาะ พี่ พูน พูนนะ นะครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปครับพี่น้อง กับบรรยากาศธรรมชาติโอ้ย เต็มถุงยางเลยครับผมทางผมมาไปดอกเคยพองูอยู่ครับ บอกไล่ๆงูสามเหลี่ยมครับผม มันหกมันก็ประกาศขึ้นเพื่อนอะไรผมว่า วิถีชีวิตครับผม แต่ว่ามันก็ดีไปอย่างหนึ่งครับผม เฮาเลี้ยงอะไรแบบธรรมชาติแบบที่เฮาขึ้นมันขึ้นมาไข่นะครับเนาะ ในคอกมันบ่อยากไข่บางโต เห็นเฒ่ายายเฒ่าแม่แม่ยายแต๋วเราจมอยู่ เราจมว่าไข่มัน หายไปหลายครับผมเพราะเราว่าแมวกินบ่ แมวกินเป็ดมันหล่นขนบ่มันบ่ไข่ ที่ได้ใดครับผมนี่ เกือบพ่อจักหน่วยนี่เดี๋ยวไปให้แม่แต๋วนับเบิ่ง โอ้ห้อยขึ้นมาเล่นจนแปลนเมื่อนะครับเนาะ นี่ครับผมพิธีเกษตร อยู่ในร่มในเงาครับผม ธรรมชาติถือ ตัดไปนะครับเนาะเอาก็สร้าง เอาก็สร้าง ปลูกป่าปลูกหยังขึ้นมาทดแทนครับผม ครับธรรมชาติที่สูญหายไป กับในเมื่ออดีตนะครับเนาะ เพราะว่าต้นไม้ถูก ตัดไม้ทำลายป่ากันไป หลายครับผม นี่ว่าคือมีถุงปุ๋ยบางหน่อย ไม่มีไม่มีไม่มี นี่แต๋วคือตกใจเด้อ กระท่อมน้อย เนี่ยผมอยู่บ่ต้องอยู่บ้านหลังไง อยู่บ้านหลังหน่อยๆก็มีความสุขแล้วครับผม เราอย่าไปยึดติดกับ วัตถุมากเกินไปครับผม ยึดติดกับวัตถุมันจะเป็นทุกข์ เป็นทุกข์อีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย คันหมดหนี้หมดสินแล้วก็อย่าสิไปอยู่ไปไกลมันครับผมเอาแค่พอมีอยู่มีกินครับผม พอมีอยู่มีกิน ยามนั้นมันก็สิเมื่อย เหนื่อยต้องดิ้นรนครับผม อาจจะว่า บัดสิว่าเงินเดือนกู 6,000 แต่ภาระกู 50,000 ต่อเดือนสิว่าครับพี่น้องโอ้นี่เก็บไข่ครับผมในคู่หวยโอ้ยมันครับ พี่น้องว่าบ่ครับผม เงินเดือนกู 5-6,000 แต่ภาระกูนี่ ต้องรับผิดชอบอยู่ แต่ภาระกูนี่ โอ้โหมหาศาลบางคนก็ไม่น้อยนะครับผม 50,000 60,000 เป็นแสนต่อเดือนก็มีครับผมแล้วค่าใช้จ่ายมันหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ผมพาแล้วครับผมว่าไปซื้อไผ่ในแต่วัน เดี๋ยวเบิ่งไข่ก่อนเบิ่งไข่ก่อนครับผม เพื่อพอขึ้นมาเนาะ โชคดีไป นี่ห้อยมนุษย์มาพี่น้องเดี๋ยว มันรุดทะลุไปดีตัวนี้ อีกา ดีโอสบายอีกาบ่มาพี่น้องเอ้ย ดีนะมะละกากาไม่มา เป็ดก็หากินไปของเป็ดครับผม โอเคครับผมไปหาแม่แต้วครับ พอเราอยู่แบบพอเพียงกับแม่ครับผม หาปลูกผักปลูกหยังขายเลี้ยงเป็ด แบบธรรมชาติครับผม โอ้ คักเลยพ่อใหญ่เลี้ยงเอ้ย พ่อใหญ่เลี้ยง เฮ้เห็นจมว่าใครเป็ดหายใครเป็ดหายไหม เบิ่ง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 จักหน่วยนะเบิ่งเหนียว
มันไปหาใครถิ่มใช่ไหม
โอ้ยเป็นบวกเป็นบวกอยู่นี่
ก็พอดอก ก็พอดอกเรื่องแค่ก็พอได้พอแผงซ้ำ
นี่ นับเบิ่งเฮ็ดแล้ว
โอ้กินหัวอาหารกินข้าวเสียซื่อๆตัวนี้
โอ้ย
บ่เสียหรอกคันแม่นย่างเก็บ
กินข้าวเสียตัวนี้
คันแม่นย่างเก็บก็
มันบ่หูแล้วเนาะ
แล้วป้ามันว่ามาพอเนาะ
บ่เสียเลย คันอีกามาพอนี่ปล่อย
กามาพอว่าได้ที่นี่
คันยามเว้นก็อีกาล่ะครับพี่น้องเอ้ย
โอ้จังหลายไข่ตัวนี้
คันยามคืนนี่ก็หนู กับพังพร แม่นมีพังพรแน่ล่ะวะ
มีอยู่
หานับเบิ่งจักหน่วยแม่
13หน่วยพุทธ
โอ้
เกือบพอเครื่องแผง
หักเลยครับผม ย่างจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย แล้วไปหน่วยนี้เลยเนาะค่อยไปเติมกันหอดบ่เต็มแผงซ้ำมื้อนี้
มันไปไข่ถิ่มมันสิเอง ไข่แล้วก็บ่ได้นำหาเก็บเอาว่าตั้งแต่มันบ่
ทั้งปีบวกหานยางมันหกแห้งโกดยานงู
ว่าแต่เป็ดบ่ไข่บ่
ทั้งปีบวกหานยางพี่น้องยานงูครับ กี่ขาดยาง พูดน่ะไปพองูสามเหลี่ยมอยู่นี่ครับผมบอกไล่ๆโคโค โอเคเลยครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศครับผมความสุขแบบบ้านๆอยู่ตรงไหนตรงหน้าครับผมงานเก็บไข่มาเมื่อกี้ครับผมแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ อยู่แบบพอเพียงแบบธรรมชาติครับผมทุกสิ่งก็เริ่ม เขียวเริ่มงอกงามแล้วครับผมเมื่อกี้ก็ย่างเก็บไข่เป็ดข้างบรรยากาศรอบสระ ต้นไม้ต้นยาง ไม้พะยุงก็เริ่มไก่แล้วครับผมขันบ่ตายก่อนก็คือจะได้ขายอยู่ครับผม แต่ก็เอาไว้ให้ ลูกหลานเบิ่งไปครับผม ได้ห่มได้เงา โอ้
มันนานมันต้นยุงมันไข่บ่ล่ะนี่
บรรยากาศหายาก ใครอยู่ค่ะอีกข้างๆหัวมุมไม่ใช่แต่ ทีหน่วยคือหาหน่วยบ้างนี่พร้อมๆกัน คือน้องพี่น้องเนาะนี่ได้มกได้ อันนี้ย้อนอยู่
กินข้าวเสียตัวนี้
คือมือไปใครไม่บวกมันไปหาป่า
ให้บวกกันออกได้กันนะ
อันนี้น้ำบกอะไรครับมาใครในป่า
โอ้พอได้ยางไปเบิ่งพี่น้องโอ้ยน้ำบกจ่อย
น้ำบกมาแล้ว
เฮ็ดหยัง
ทั้งพุ่นเด้บวกกันพุ่นเด้
ไปบวกเรียกอะไรมาหารไปไม่ยาก
ตัดงาอันนี้ดักกันหน่อยมั้ง
มันไปอยู่บัดนี้มันเศร้าไปแล้วพุ่นมันขึ้นพุ่นปลาพักกันแย่ง
ต่อไปแล้วนะ
เพิ่นผู้หาป้าขอนได้บ่แม่นน้อยๆไปทางพุ่น
พุ่น
หายอยู่ไส
พูดงานว่าทางจะต้องดีพุ่น
แม่นคนสิหายอยู่ทั้งปุ่นบ่
ฮะ
ทั้งปุ่น3คน ผู้เฒ่า
อันนี้สามอะไรเงี้ย
แต่พวกหาปลาผัดปลาคอนหลายอยู่ปลาคอน
อันนั้นเขาวุ้นกับผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสอง
แม่นเดี๋ยวไปเบิ่งเขาคุยกับปูบ่พี่น้องเนาะ
นี่พุทธวนีนี่
ปลาคอนมันหลายอยู่
หาป้าขอนอันนี้ได้หลายตัว
ปลาคอนได้หลายอยู่คันแม่นหา
นอน ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศร่มเย็นครับผมอิสระ ไม่ต้องไปวุ่นวายครับโลกภายนอกครับผม
ปลากระดึก ปลาเข็ง
ไปครับผมไปเอาหัวในป่ากัน